สวัสดีครับพี่ๆวันนี้จะพามาชมเหรียญหลวงพ่อพรหมรุ่นฉลองมณฑปปี 14เนื้อทองแดง เรามาลองกล้องดู หน้าหลวงพ่อ แกะได้สวยมาก ดูเส้นผม ฝั่งซ้าย ดูขวา ดูใบหน้าหลวงพ่อ แกะได้เป็นธรรมชาติ ปากหลวงพ่อกระเดือกคมเป็นเส้นคมมาก เส้นตรงคอ ดูริ้วจีวรเห็นไหมจีวรเป็นริ้วๆเลยแล้วมีรอยแกะซ้อนด้วย <coughs> ดูคมไหม ดูแขนหลวงพ่อ ดูรอยแกะ เหมือนนิ้วหลวงพ่อ แต่เหรียญนี้จะเป็นเส้นสายฝนทั้งเหรียญครับ ดู เป็นเส้นสายเสี้ยนทั้งเหรียญนะ ตัวหนังสือที่เป็นช่างดีเหลือเกิน สระอิมีช่องว่างเห็นไหม ช่องว่างรอยของรอยปั๊มของรอย เส้นข้างบนมีเส้นแตกสองเส้น แล้วก็ตรงปากตรงหูหลวงพ่อคมๆกับตรงเลข8แต่ไม่รู้เหรียญอื่นมีไหมนะ เพราะผมเพิ่งเห็นเหรียญแรก ที่เป็นของแท้ ดูตัวหนังสือ ดูตัวตัด หูเหรียญ หูเหรียญมีรอยแต่งตะไบนะรอบเหรียญเลย แต่งขอบรอบเหรียญเลยรอยปิ้นไม่มีเหลือเลย ใช้ตะไบแต่งรอบเหรียญเลย มีการแต่งตะไบรอบเหรียญ ความคมดู เป็นเส้นเส้นเลย ต้องคมด้วยนะ เห็นไหมมีเส้นตรงปลาย ตรงยันหัวยันเห็นไหม เส้นแตกขึ้นไปแล้วก็สามเส้นนี่ สามเส้น คมกริบ แล้วก็เส้นแตกขึ้นไปตรงนี้หนึ่งเส้น เห็นไหม รอยแทงพาด ผิวเหรียญขึ้นลุ้งแล้ว เก็บดี ผิวแม่จะเป็นสายฝนไหมเส้นยาวๆยาวตลอด ทั่วเหรียญเลย เหรียญที่เรียบตึงจะมีสายฝน มีสายฝนรอบเหรียญเลยเห็นไหม หน้าของพ่อเป็นมิติมากดูเราเส้นหน้าผากสวยเลย ของเก๊ทำอย่างนี้ไม่ได้ ติชมได้นะครับพี่ๆชอบไม่ชอบยังไงติชมได้ วันมีเหรียญสวยๆใหม่ผมจะมาให้รับชมใหม่ครับ สวัสดีครับ